สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ หลังจากพรรคเพื่อไทยแถลงเปลี่ยนขั้วจัดตั้งรัฐบาล ฉีก เอ็ม โอ ยู สลาย แปด พรรคร่วมเดิม เตรียมหาเสียงจัดตั้งรัฐบาลใหม่ โดยไม่มีพรรคก้าวไกล งานนี้ทำเอานักร้องดัง ไหมไทย หัวใจศิลป์ทนไม่ไหวจัดหนักทันที วันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายหลังจากที่คณะเจรจาพรรคเพื่อไทย กับคณะเจรจาพรรคก้าวไกล หารือกันเรื่อง แนวทางขอเสียงสนับสนุนจัดตั้งรัฐบาลจากสวและสสจากพรรคการเมืองต่างๆ จนได้ข้อสรุปว่าพรรคเพื่อไทยขอแยกทางฉีก เอ็ม โอ ยู สลาย แปด พรรคร่วม หาขั้วใหม่จัดตั้งรัฐบาล และได้พูดไว้ว่าในนั้นไม่มีพรรคก้าวไกลรวมอยู่ด้วย จนเกิดแฮชแท็กมันจบแล้วครับนาย และแฮชแท็กเพื่อไทยการละครขึ้นในทวิตเตอร์ ซึ่งในที่ประชุมดังกล่าวพรรคเพื่อไทยได้ขอให้พรรคก้าวไกลถอยกรณีการเสนอแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เนื่องจากบรรดาพรรคการเมืองอื่นๆ ที่ไม่ได้อยู่ใน แปด พรรคที่ลงนาม เอ็ม โอ ยู จัดตั้งรัฐบาลปัจจุบัน รวมถึงสวมีความกังวลในเรื่องนี้ และไม่สามารถที่จะช่วยโหวตนายกรัฐมนตรีให้กับแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยได้ อย่างไรก็ดีพรรคก้าวไกลยืนยันไม่ยอมถอยเรื่องนโยบายแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ดังกล่าว ทำให้เป็นสาเหตุที่พรรคเพื่อไทยจำเป็นต้องขอสลาย แปด พรรคที่ลงนาม เอ็ม โอ ยู ปัจจุบัน โดยจะไปจับขั้วใหม่เพื่อจัดตั้งรัฐบาลเอง ทั้งนี้พรรคเพื่อไทยยืนยันหนักแน่นว่าหากจะเข้าร่วมรัฐบาลจะต้องไม่มีการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ล่าสุดบนเฟซบุ๊กของนักร้องชื่อดังไหมไทยหัวใจศิลป์ได้ออกมาโพสต์ข้อความรัวๆหลังได้ทราบข่าว โพสต์แรกได้โพสต์ว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นฝ่ายค้านอีหยังวะสู พร้อมโพสต์ในช่องคอมเมนต์ และอีกโพสต์ได้โพสต์ว่าแฮชแท็กเสียงกูยุใส ช่วงนี้ฝนตกบ่อยรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเสียงหายหากินยาแก้หวัดแป๊บ ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ